แทบอาเจียนสายทานกิมจิต้องระวังหลังเปิดห่อออกมาเจอแจ็คพอต
กิมจิ อร่อย ไหนลองดึงออกมาดิ
อืม
ไม่หยิบออกมา
เนี่ยจริงๆค่ะไม่ได้โกหกนะ
โหเป็นก้อนอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
โอ้โอ้
ปกติ
ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นคลิปที่กลายเป็นไวรัลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเมื่อได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์คลิปเจอเส้นผมที่ผูกกันเป็นปมอยู่ในถุงกิมจิลงมาในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคพร้อมระบุข้อความว่าสิ่งที่อยู่ในกลุ่มมานานไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเองปกติชอบกินกับมันหวานในเซเว่นมากค่ะแต่วันนี้เจอแจ็คพอตซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกมาแล้วก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะเช่นเราชอบกินยี่ห้อนี้มากของกินอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่แน่ใจมาตรฐานการผลิตอย่าซื้อครับขอโทษนะคะจะอาเจียนได้ตรงแล้วทานได้ครับดีที่เป็นเส้นผมถ้าเป็นเส้นหมออ้อยมีอ้วกเพิ่งใช้ยี่ห้อนี้ไปทำซุปกินไปเมื่อวานไม่ได้ดูด้วยกินบ่อยด้วยยี่ห้อนี้สบายใจจังที่เห็นว่าเป็นเส้นผมไม่ใช่ขนอย่างอื่นกินได้ครับมีอย.ขนาดผมเราเองยังจะอ้วกนี่ผมคนอื่นไม่อยากคิดชอบยี่ห้อนี้เหมือนกันค่ะกินบ่อยมากจริงๆมันดูมีมาตรฐานมากเลยนะคะแต่ไม่คิดว่าจะเจอผมมาเป็นก้อนขนาดนี้ตั้งแต่ทำกิมจิเป็นไม่เคยซื้ออีกเลยมาเกือบ4 ปีแล้วเป็นต้น